ข้าวหอบข้าวมัดคะเน็ตอะไรเนี่ยเขาเอาคะเน็ตตากให้นั่นเลย แม่ก็มุนมุนทำคะเน็ตก็เขาบ้านยายล่อมแม่ช่วยเขา บ้านแม่ไม่ได้ทำนาให้เขาเช่า โอ้ยแดดมันสำปะหลังนี่มัน
เมื่อก่อนเขาก็ลงแขกกันละมั้งดูแล้ว
ใช่ บางทีก็ลงทีก็จ้างลงแขกที่เพราะบ้านตะลานบ้านจิเลิงเนี่ยลงแขก บ้านใจใหญ่อะ ลงแขกแล้วเจ้าของบ้านบางคนเขาก็จ้างจ้างแม่ไปแม่ก็ไปกับเขา หนูว่าเป็นแถวเลยนะเกี่ยวประดาน้ำ แม่เสียรู้ตะลานยายแอลอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะนั่งกันหาข้าวกันอิ่มเรียบร้อยก็ไม่รู้จะเล่นอะไรกัน ตัดต้นข้าวมาเลยต้นข้าวตัดออกมา แล้วก็นี่นี่ หน้ามึงกับหน้ากูเท่ากันไหมเขาก็ตัดมาเขาก็วัดหน้าเรา พอวัดหน้าเราปุ๊บไปวัดหน้าตีนเขาเสียรู้เขาไหม
<laughs>
ถึงขนาดนั้นเลยเห็นไหม
คนสมัยก่อนอะเนาะ
นั่นแน่เล่นกันอ่ะ
แต่มันก็สนุกดีไง
เออตลาดน่ะนี่หน้ามึงกับหน้ากูเท่ากันนะเขาโตกับเราอ่ะเราจะไม่รู้อะไรเราเด็ก เขาก็ตัดต้นข้าวมาเขาก็ตัดเป็นท่อนเนี่ย เอาเลยวัดหน้าเราวัดสูงสูงสูงต่ำแล้วก็เวลานั่งเขาก็วัดหน้าตีนเขาโอ้โห หน้ามึงยาวกว่าหน้าตีนกูอีกดีโอ้โหหา
<laughs> เกี่ยวกี่วันกว่าจะเสร็จหลายวัน
ก็หลายวัน
เหรอ
หลายวันไปเป็นเป็นแปลงกันลงกันป้าขนุนยังมาลงนาพี่หนง
แต่เกี่ยวเสร็จแล้วไปทำไงก็มาฝัดกันเองอะ
เดินรอด อ้าวเกี่ยวเสร็จแล้ววางลายไว้พอสองวันปุ๊บ ต้นข้าวอ่ะที่มันอยู่ในทุ่งที่เขาเรียกหนองบัวนะมันต้นยาวน้ำมันลึกใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็ไปเกี่ยวไว้ ไปเกี่ยวเกี่ยวแล้วเขาก็มัดฟ่อนมาพอมัดฟ่อนมาปุ๊บ เขาก็จะมาทำให้มันยาวเงี้ยเขาก็จะเรียงมันแถวเลย
อืม
เรียงตากไว้เนี่ยน้ำค้างจะลงแล้ว พอน้ำค้างลงปุ๊บทุ่มสองทุ่ม ลงกันแล้วลงจากบ้าน จับ มาย่างละหน่อย ว่านแล้วหนูแบบเอาหางไว้ทางนู้นมั่งเอาหัวไว้ทางนี้มั่งอะไรมันสับอ่ะเขาก็ควันเนี่ยพอควันได้ทีเขาก็หนีพอควันอีกทีเขาก็หนีพอเขาหนีไปฟันจนหมดสุดปลายปุ๊บ พอฟันสุดปลายปุ๊บเขาก็จับโคนมันที่ปลายปลายให้มันเท่ากันพอเท่ากันปุ๊บมันก็หมุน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 
อืมเห็นมาก่อนนะนะเออเป็นเกลียวอะ
มันก็เป็นเกลียว เออเป็นเกลียวนั่นแหละทำแบบนั้น พอเอาเป็นเกลียวปุ๊บ ที่เขาวางลายไว้แล้ว เช้าคืนเขาก็เอาไอ้เนี่ยไปแล้วมัดมัดไปแล้วเขาก็ไปขึงมันยาวเขาก็หอบ หอบมาพอหอบมาวางวางเหมือนสามสามลายใหญ่ๆอ่ะคือได้ฟ่อนหนึ่ง พอเขาวางปุ๊บเขาจะเอาตีนเหยียบปั๊บ หินเหยียบกลางเลยเหยียบกลางที่ยังไม่ทันมัดอ่ะพอเหยียบกลางปุ๊บมันจะยุบพอมันยุบเขาก็จับทางนู้นมาจับทางนี้มาพอจับมาปุ๊บเขาก็มาฟาดอย่างนี้เลยเขาก็เหมือนมัดไปเที่ยวมัดไปเที่ยวเขาก็เอาหัวเข่าอะลงกระแทกเพื่อกระแทกให้แน่น
อืม
เขาก็บิดมันบิดมันแล้วเขาก็ยัดฟ่อนยัดไปในหัวฟ่อนยัดไป
เก็บไว้
เก็บไว้เป็นฟ่อนฟ่อนฟ่อนเรียง
มันก็วางในนานะ
วางในนา
มีใครมาขโมยไหม
ไม่มีสมัยนั้นไม่มีใครขโมยพอวางนาปุ๊บ ไปอีกแล้ว เย็น หนูว่าถ้ามันไกลๆอะที่เขาจะกองกอง เขาก็จะถ้าใกล้ๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาข้าวเหลาแทงปุ๊บ เพื่อเอามาวางวางเรียงหัวฟ่อนถ้าไหนไกลหน่อยเขาก็จับไปสองฟ่อนหามหาหามมาแล้วเขาก็มาวางวางวาง พอวางปุ๊บเขาก็เอาควายไปเนี่ย เย็นก่อนจะเข้าบ้านเขาก็แทงขึ้นเลื่อนแทงขึ้นกระแทะ เอากลับบ้าน แล้วบ้านตะเย็นนะทำนาเยอะเจ็ดสิบแปดสิบไร่เขาก็จะออกตรงบ้านตะเลิงมันมีมันมีสะพานนะกระแทะมันก็ข้างไปฟางมา เช้าขึ้นอ่ะตีสี่ตีสามนะเสียงกระแทะไอ้นั่นมันดังออดแอดออดแอดแล้วกระดิ่งงัวมันก็ดังก้องแก้งก้องแก้ง แต่เย็นจ้าง ห้าตัวสิบตัวลากกระแทะเอาข้าวเข้าบ้าน มันกองไว้ แต่จะเอาขี้ขี้งัวขี้ควายอะผสมน้ำเพราะดินน่ะแตกระแหงในลานเราเนี่ยแตกระแหงแบบเนี้ย
อืม
เอาขี้งัวขี้ควายผสมน้ำแล้วเทราด เมื่อตอนที่จะเอาข้าวเข้ายังไม่เอาเข้าเทราดให้เรียบร้อยแตกระแหงเนี่ยมันจะปิดหมดเลย
แต่แปลกเนาะมันก็ปิดอยู่ได้
ปิดอยู่ได้
เออ
มันแห้งแล้วปิดอยู่ได้พอข้าววางวางสุ่มใหญ่ๆเข้าปุ๊บ เอาข้าวลงมาแล้ว บางแม่ก็ขึ้นยอดไอ้นั่นเลยกองข้าวข้างบนอ่ะบ้านแม่ไม่ได้ทำแต่ไปช่วยเขาบ้านยายลานมามันยายล่องมา
อืม
พี่น้องกันเนาะแม่ขึ้นข้างบนแม่ก็ยกก้อนอ่ะปล่อยให้มันลื่นลงลื่นลงอีกคนนึงก็จับเลย มาตั้งแล้วตั้งหัวข้าวตั้งล้อมวงล้อมวงเป็นแถวแถวแถว พอล้อมวงเป็นแถวปุ๊บผูกควายแล้ว สี่ตัวห้าตัวผูกคอมัน ตัวนี้ต้องเป็นตรงนี้ตัวนี้เป็นตัวนี้ห้าตัว พอผูกควายปุ๊บ แม่ก็ทำอะไรเสร็จหมดแล้วรูนย่ำใหญ่แม่ก็เอาเขียวหักปุ๊บปุ๊บตัดคเน็ต ตัดคเน็ตล้อมรอบควายก็ขึ้นแล้ว พอควายขึ้นปุ๊บควายก็เดินเลย เราก็ถือห่างควายไว้อันเดียวแล้ว
อืม
ลูกควายมันก็จะตามไงพวกควายมันก็จะตามไงสี่ตัว วนวน วนจนแตกไปหมดเลยเนาะ มันย่ำอะมันเหมือนมันย่ำมันก็ทลายแตกไปหมด พอแตกไปหมดปุ๊บคันฉายแล้วคนละอัน พอคันฉายคนละอันปุ๊บเหมือนเอาฟางอะ ฟางอะฟางออก ฟางก็ทำกันล้อมวงมันก็เป็นกองทุกอันเลยกองล้อมข้าวก็อยู่ตรงนี้ พอข้าวตรงนี้คือว่านั่นนะก็วัดออกเลยพอวัดออกปุ๊บ ตั้งในนั้นไว้อีกแล้ว เสา ยาวๆเนี่ยเอาข้าวเอาฟางขึ้นหลักอีกแล้ว
อืม
ขึ้นหลัก ทางเนี้ยก็มีไม้ยาวๆที่มันทำเป็นงานนะแทงฟางทำให้ลูกใหญ่แทงฟางเพื่อส่ง คนข้างบนก็คันฉายอัน ก็เหมือนเดินวนอะสูงอย่างไรก็เดินวนอยู่บนหลักอะ สูงใช่ทำมันกองควาง
ตั้งกันไป
ตั้งขึ้นไป พอพวกนี้เสร็จปุ๊บ มันจะมีนั่นอีกมันมีลูกข้าวที่มันยังอยู่นะ ข้าวสั่งข้าว มันเป็นหนามไผ่อ่ะ เขาจะตัดเป็นหนามไผ่อ่ะ สักสามสี่อัน แล้วเขาก็มาเอาเชือกผูกผูกผูกมันก็จะเป็นวงมันก็จะมีด้ามเขาก็จะยียีอย่างเงี้ย
ยีข้าวอ่ะ
ยีข้าวให้มันเป็น ฟางข้าวออก พอฟางข้าวออกปุ๊บ ก็จีบ จีบอีกแล้วจีบให้ฟางที่อยู่ใต้ล่างเอาออกแล้วเขาก็ยี ยีจนเสร็จ พอยีเสร็จแล้วเขาก็ ชักแล้วแต่เนี้ยมันจะมี ทำให้เนี่ยเป็นด้ามใช่ไหมเป็นกระดานอย่างเงี้ยแล้วมีที่จับเนี่ยคนจะต้องจับ
อืม
อีสี่ห้าคนนะสองคนน่ะจับเชือกอีสองสองคนเนี่ยจับเชือกอีกคนถือกระดานตั้งกองข้าวแล้ว เอาตั้ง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 กองข้าว อ้อ คืนนี้บ้านตะเลิง ไปกันแล้ว
อืม
ไปกันแล้วบ้านแจ้วบ้านอีลินบ้านอีล้ออะไรไปกันแล้วเอาแรง เอาไปขวัด อีกคนนึงก็โกยมาเทใส่ที่ขวัดไอ้คนหมุนก็น้อยหน่วยเนาะ
ที่เป็นไม้อะเหรอ
ใช่สีฝัดอ่ะ
ที่กลมๆที่เป็นแบบ
เนี่ยเขาเรียกสีฝัด
หมุน
เปลี่ยนกันแล้วหนูว่าเมื่อยไหม คนอยู่หน้าข้างล่าง ข้าวลงมาชักไอ้แล้วมันเป็นไอ้นั่นชักเลยเป็นกระดานเป็น
ดึงออกมา
ดึงออกมาดึงกอง
อ๋อเอามาเป็นกองเป็นกองข้าวเปลือกไว้อะ
ใช่เพื่อพร้อมขาย
<laughs>
ลำบากนะแม่
กว่าจะได้ข้าวแต่ไม่มีเครื่องไอ้เหมือนที่เราเมื่อก่อนที่เป็นเครื่องนะเครื่องสีที่มันแบบเอาเป็นฟ่อนแล้วใส่เข้าไปเครื่องมันพ่นออกมาไม่มี
เออแม่ เพิ่งจะมามีล้า เป็นเรื่องรถไถ
เหรอ
พอรถไถเนี่ย แล้วตั้งกองข้าวไว้อย่างเงี้ยที่เราเคยเอามาให้ควายหมุน ตั้งกองข้าวปุ๊บรถรถไถใหญ่อะตีเทียบข้าวกองข้าวเลย
อืม
พอตั้งกองข้าวปุ๊บเราก็เขาจะมีเจ้าของเจ้าของเขาจะต้องเป็นใช่ไหมเป็นปุ๊บมันมีเก้าอี้นั่งอย่างเงี้ยพอเราส่งทางโน้นเคี้ยวตัดมาด้วยนะ
อืม
แล้วมันก็ คนนั่งเนี่ยเขาก็ต้องลำเลียงอย่างเงี้ย
ใส่เครื่องไปเหมือนที่มาทำลงบ้านเราไอ้ตรงเนี้ย
นั่ง ใช่ใส่ ใช่ลำเลียงไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยตลอดเลย กว่าจะหมดกองมากี่วันก็ช่างนะหมดกองไปหรือวันสองวันก็หมดกองบ้านนี้จบ พอที่เราไปบ้านตะเลิงปุ๊บ คนก็โกยมาใส่ที่ฟัดเต็มเลย อีกคนนึงก็หมุน อีกคนนึงชักหน้ากระดานเพื่อข้าวกอง บางทีหลับเต็มเลยลูกตีสี่ตีห้าหลับแล้วเพราะมันทั้งคืนแล้วเนาะ
นอน
หลับตามกองกันตามตามกวางบางคนก็มุดกวาง
เหนื่อยนะ
โอ้โห ทั้งทั้งที่แม่
แล้วกว่าจะช่วยกันหมดทั้งหมู่บ้านล่ะ
ใช่ก็ไม่มี
อ่ะแล้วมันข้าวมันไม่แก่พร้อมกันไง
มันก็แก่พร้อมกันในหนูเราตั้งข้าวไว้เงี้ยเรายังไม่ต้องทำยังไม่ได้นวดได้อะไรไง เรายังบ้านนี้ยังไม่ได้นวดเราทำบ้านนู้นก่อนไงแล้วเดี๋ยวมานวดบ้านเราแล้วก็มาทำบ้านเรามันก็คือเราไม่ได้ไปทุกหมู่บ้านเลยนะเราไปแค่บ้านตะเลิง
อืม
แล้วก็บ้านเยล่อมแล้วก็บ้านเยลาน ทุกคนเขาก็ทำของเขาเฉพาะพวกเขาจากนี้พวกเราก็เหมือนเฮกันไปไงช่วยกันเอาแรงเอาแรง
อืม สลับกัน
สลับกันเนี่ยช่วยกัน
สี่ห้าบ้านเนี้ย
ใช่
ก็กว่าจะเสร็จแต่ละที่ก็เอาเรื่องอยู่
ใช่